สวัสดีค่ะทุกคนไอเองนะคะวันนี้จะมาลองทำขนมปังกับ นุเทลล่ากับวันนี้ผสมกันจะอร่อยแค่ไหนทุกคนอยากรู้กันไหมคะมีคนขอมาถ้าคนอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะไปกันเลย เดี๋ยวอาจจะใช้กันเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงค่ะขอไปเอาของ นี่ค่ะ ปุ๊บ ดังมากค่ะนี่ ชับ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  แกะกินกันดีกว่าไป ชิ้นเดียวพอเดี๋ยวแกะเอาออกมาชิ้นหนึ่งแล้วก็ปิดเลยนะเนี่ย ได้ชิ้นเดียวแล้วก็ปิดดีกว่า หมุน ชวบ หมุนได้แล้วก็ปิดแกะกลับเหมือนเดิมปิดเหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนที่เคยทำ มา ตัดกันดีกว่า ไอจะแบ่งครึ่ง ต้องแบ่งให้ถูกนะทุกคน ตัดก่อนแป๊บนึง ถูกละไอ้มั่นใจแล้วมั้งนะคะเดี๋ยวไปกันดีกว่าเนาะ แชวบ ชวบ แล้วก็ชวบ แล้วก็อีกค่ะอีกเลยนี่มุด ก็มุดโอเคได้แล้วตัดเสร็จแล้วค่ะ ได้ครึ่งอันแล้วด้วยนี่เท่ากันแม่เอ่ย ถ้าการต่อกันชื่อ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่นุเทลล่าแล้วเรากินนุเทลล่าไปแล้วหลายวันเลย ถูกแกะออกมาแล้วค่ะแบบง่ายๆนี่พอเราแช่แข็งมันจะแข็งแบบนี้ค่ะ ใครเคยแข็งแบบไอ้มั่งเนี่ยดูดิ ของโคตรเลยทุกคน ตักอย่างยากเลยอะแต่ไอ้ยอมไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ โอ้จะทำนูเทลล่ากินเลย มาแกะกินกันดีกว่า เถอะ
ทำอะไรกินอ่ะ
นูเทลล่าหามาซะโอ้โหตักได้โคตรยากอ่ะขอบอก
ทำไมอ่ะ
ดูดิได้น้อยเยอะเดียว ไหนแม่บอกวิธีแม่ดีไงไม่ดีเลย
ไม่ดีเนาะ
ใช่
มันแข็ง
ถ้าเราไม่ทำให้แข็งก็นะ
กินข้าวแล้วเหรอ
กินแล้วยายก็ไม่บอกให้กินอ่ะ จะตักอีกดีกว่าว้าวนี่ กินหอมนั่นอ่ะน่ากินน่ากินแต่จะป้ายทั่วเลย ป้ายแล้วค่ะเดี๋ยว ว่าไงนะ โอ้โหจังเละตุ้มเป๊ะ ขอบอก ไอ้
เอ้ย แค่ถ่ายวิดีโอนะ อะไรติดจมูกอ่ะ
อย่างเละเทะเลยอ่ะ
เองดูดิอะไรติดจมูกเองอ่ะ
ไม่มีเข้าใจไหม
มีได้ยังไงนะ
ไม่มี
ส่องกระจกดูดิ
เฮ้ย จะพังกล้องอีก
อัดวิดีโอให้ใครดูอ่ะ
โอ้ยเนาะ ไอ้แกโคตรยากขอบอกถ้าใช่ยิ้ม แน่นมากจริงๆนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยล้างทีหลังนะคะ มือเปื้อนจะปล่อยไปค่ะเดี๋ยวค่อยล้างมันยังมีวิธี นี่ว้าวน่ากินนะเนี่ยไอ้ว่า ใช่ว่าอึ๊บว้าวใช้ได้เลยนะไอ้ว่า แต่ดูเละเทะไปนิดนึงค่ะโหก็แน่นอนอ่ะชิล่าแช่ ก็ต้องแข็งเละเทะแบบนี้แหละ ประมาณนี้ได้ไหมเนี่ย
อยู่คนเดียวสบายเลยดิไม่มีใครกวนเลยอ่ะ
ทามาซะโอ้ โหอย่างเละ
เฮ้ย
เอาใครทำได้ก่อนละกันนะ เปื่อนดูดิ
ทอดให้ใครอ่ะ
ก็กินเอง
ทอดอยากกิน
กินเมื่อไหร่
ท้องร้องอีก
อันเดียวพอแล้วมั้ง
เออ
ใหญ่ๆถ้าอะไรใหญ่ๆอ่ะ
ทอดไข่เจียว
ใหญ่ๆหน่อยนะ กินด้วย
จะกินไข่เจียวด้วยเหรอ อำนวยทอดสองใบเลยลูกกินด้วย
ก็ท้องมันร้องอีกแล้วกินได้แค่อันเดียวเองท้อง
แล้วต้มจะใส่ถ้วยใครอ่ะ
แบ่งกันดิ
นี่
แบ่งกันก่อนช่วงนี้
อาจจะโรยให้เยอะๆเยอะๆไปนะคะ
รออีกสัก2 วันก่อน
มามึงก็ใส่มึงเองนะ
นี่ วันนี้ทำมันเยอะ
ฮะ
มึงใส่มึงเองนะ
มาก ว้าวเดี๋
อะไรนะ
ต้มอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอามึงก็ใส่มึงเองดิ
ยวเราจะเอาส่วนที่มันเป็นนูเทลล่าแบบโอ้โหเนี่ย
เออ
ประกบเอ้ยประกอบใช่ ประกอบ
ไอ้อย่าไปกินตรงนู้นเลยไปที่ตัวเองอ่ะ
ดูแล้วขอทำก่อน จะเป่ากบ ประกบเสร็จเราจะได้ดีขนาดไหนไอ้อยากรู้จริงๆเลยคน ว้าวดูดิ เดี๋ยวขอเนี่ยเอาไปเก็บแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวกลับมา ไอ้ทำเสร็จแล้วนี่
มึงไม่มีแรงหรือเปล่า
มือมันลื่นเนอะ
ขออภัยค่ะดูดิ กลิ่นหอมนะดูดิดูไส้เห็นไหม
น้ำปลาหน่อย
เดี๋ยวเรากินกันก่อนหนึ่งสอง อืม
ไปไหนไปอยู่บ้านเหรอ
อร่อย
บ้าอยู่นี่แหละ แยกห้องน้ำให้แล้ว
อร่อยอ่ะ
ชายันนั่นแหละประสาทหลอน
อร่อยเยี่ยมกดใจเลย
เดี๋ยวก็ติดกันบานหรอก
อร่อยอ่ะ
ทำเป็นเล่นไปนะของเงี้ย
แล้วกูจะบอกว่าต่อไปนี้มึงอย่าออกมานอกอันเนี้ยก่อนเวลานะ เพราะว่าวันที่เราไม่มาทำงานพี่นาโดนเรียกขึ้นไป
เนี่ย
คุณต่ายเรียกไปวันเงินออกอะ
ว่าไง
เรียกไปเรื่องเก็บตังค์อะห้ามเก็บตังค์เวลางานเด็ดขาด
เขาบอกว่า
เรื่องขายของด้วย เออพี่นาร้องไห้ลงมาเลยต้นนั้นบอกอยู่
อืม
เลิกงานแล้วด้วยคุณต่ายโทรลงมาให้พี่นาขึ้นมาหาที่ห้องหน่อย
กูเกือบมาแล้วเหมือนกัน
เขาบอกว่าเก็บตังค์เรื่องเก็บเงินค่าแชร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้
เฮ้ยทุกคนคนนะ
พวกนั้นบอกว่าแล้วพี่นาก็บอกด้วยว่าเก็บพวกที่แบบเก็บค่าหวยด้วย
อร่อย ถ้าใครมีนะคะก็ทำนะรับรองอร่อยค่ะแค่
ฮะ
พี่นาก็พูดเรื่องพวกแบบว่าเก็บค่าหวยด้วย
แผ่นเดียวตัดที่อร่อยปะ
หนูนาหนู
อีผีก็
แต่ต้องทำแบบไอ้นะมันจะได้
นาเสริมด้วยเหรอ
ไม่รับหวยงวดที่แล้วอ่ะงวดเนี้ยไม่รับ
ไม่เยิ้มแหละที่สวยนุ่มแบบนี้
ไม่ใช่
ได้แผ่นดีด้วย
หนูนาก็เสริมอย่างนั้นด้วยเหรอ
เออก็เขาเป็นคนลงมาพูดเองไอ้พวกนั้นบอก
โอ้ หนูนาก็ไม่น่าพูดอย่างนั้น
ร้องไห้ลงมาเลย โดนเรื่องขายของด้วย แล้วต่อไปนี้เวลาเบรกพักเบรก6 โมงพี่นาไม่ขายของแล้ว
อืม
กูว่าจะเดินมาหามึงกูแงะขึ้นมาอีกทีเอ้าเที่ยงครึ่งแล้ว ถ้าจะเดินมาบอกมึงอยู่ว่ามึงอย่าออกมา กูจะเทให้มึงถ้วยมึงก็
จับถุงเทไปอะไรไป
อืม
เอาถ้วยออกมาดิ
นู่นไงถ้วยน่ะ
ให้กูจับไปเหรอ
เออเป็นไรไปล่ะ
เฮ้ย
ลูกอยู่สบายเลยนะลูก
คำท้าย
มีใครกวนเลยอ่ะ
ไม่ต้องทะเลาะกับใครเลย
ต้องแย่งให้ด้วย ไม่ต้อง มันต้องขอร้องขอร้องด้วย
เดี๋ยวจะขอร้องแน่ๆถ้ากลับมา
ไปตักข้าวไปอยากกินไข่ป้านวยแบ่งให้ไป
โอ้ยเยอะเลยเร็ว
ไปตักข้าวรอไปเร็ว
บานเลยเนี่ย
อืม อร่อยอ่ะ
เอาลูกไป
ยังไม่กรอบอ่ะถ้าปนวย
เออไป
อร่อยมากบ๊ายบายค่ะกดไลค์กดติดตามนะคะ
กินแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย